อ้าวเอื้อยกับแม่ก็มาแล้วพี่น้อง ก่อนห่อคักขนาด
สบายดี
ได้กระสอบยังมานี่
ไปดีเป็ดพี่น้อง
โอ้เอา
เป็ดไปสิมาปิ้งกินได้มื้อนี้เลย
นาเอ้ยดังไพ่ ข้างหม้อเด้อ
ยังคนชื่อเขาจี้
แม่เฒ่าเอาเป็ดมาสู่กินนี่ เออได้ยังแน่เนาะ
ได้มังหุง ถือเข่ามาพร้อม
เออ
ได้มังหุงมักนาวมักเพชร
อีแม่เพิ่นบ่ได้เปลืองลูกเลยเด้อพี่น้องเพิ่นถือของเพิ่นมานำ
บ่ได้เปลืองเด้อบ่ได้รบกวนลูกเด้อพี่น้องแม่ถือเข่ามากินเห็นมาทุกมื้อทุกมื้อนะ มันมีมักนาวมีมักเพชรมังหุง
เออ
แล้วก็ซื้ออัน
ซื้อหยังอีกบัดนี่
อันนี้ยาสีฟันซื้อเมื่อเฮือนนี่ยาสีฟันซื้อเมื่อเฮือนแพงหมด
ฮะ เออห่อคักใส่เนาะซุมเจ้าเนาะ
อันนี้ก็ ปิ้งปลาดุก
เออ
ซื้อปิ้งดุกปิ้งปลาดุกมากินพี่น้อง
ปิ้งดุกอ้าวปิ้งดุกกับปิ้งดุก
<laughs> นี่แกปลาทูเสียเมื่อเฮือนนี่นะ
เอ อปลาทูนี่รู้สึกว่าซื้อดุอีหลีเนาะ
ปลาทูนี่ซื้อเมื่อเฮือนเพราะว่าเท้าแลมโบ้เด้ ซื้อมาให้เท้าแลมโบ้ข่อยอันนี้ตำหมักทั่ว
เออ ตำหมักถั่ว
ซื้อตำหมักทั่วมากินกับ
โอ้บ่ซื้อหมากมันมาตำเอาเอง
ปิ้งปลาดุกนี่
เขาให้จานนำ
หิวข้าวให้จานพร้อม
เออ
หิวข้าวสิมากินข้าวอยู่พี่กับลูกพี่น้อง
กินกับลูกจังแซ่บเนาะ
เล็กดีกว่ามันดังแซ่บ อันมื้อนี้ก็จังมาสวยหัน
ปลดหมวกบาดนี้
อันโอ้ยหอดหลาย
เออ ถอดเสื้อออกบาดนี้ เออปลดออกป้าสองสั้นสามสั้นป้า ผ้าปิดปากเจ้านะ
ก็จังมาสวยมื้อนี้น่ะ ไปค้นเครื่องเฮือนนางหลาตั้งแต่เฮือนเฒ่าแตกมาเฮือน มาอยู่เฮือนแล้วเด้อ นางหลามาอยู่เฮือนน้าแม่แล้วเด้อบาดนี้บ่ได้อยู่เฮือนเฒ่าแตกแล้วเด้อ
โอ้ขนมาเบิดแล้วแม่นบ่
คนมาหมดแล้วมาอยู่พี่แล้ว
เอ อ
เพราะว่า มันก็ยากเนาะ เพราะว่าพ่อเขาก็บ่สนใจนำอิหยังนะมีแต่เฮารับผิดชอบส่งข้าวส่งน้ำนะ เฮาก็เลยอ่ะพ่อเขาก็บ่ห่วงเฮาก็สิห่วงเฮ็ดหยังบ่เป็นลูกเฮา คิดไว้นั่นหั้นนะก็เลยคิดไว้นั่น
อย่าดอกอย่าดอกเฮามาแล้วก็อย่า
ก็ย่าดอก
โอเค
เฮามาแล้วเฮากับป้าให้
เมื่อกี้นี่พาเพิ่นไปเบิ่งอันรถถีบไฟฟ้าพี่น้องอ้นบ่อยากให้แม่เปลืองน้ำมันรถขี่ไปขี่มาคู่มื้อเนาะเบิดหลายเติบได้ จังว่าอยากไปเบิ่งรถไฟฟ้าให้เพิ่นไปเบิ่งถามราคาไว้เป็นได้มักอยู่บ่มีเล็งตัวใดไว้อยู่บ่
มักดูมักสีแดงค่ะ
มักสีแดง สิซื้อให้เพิ่นแหละพี่น้อง
มักสีแดง
รอบ่กี่มื้อดอก อาทิตย์นี้แหละ อาทิตย์ที่มาเนี่ยฮะ
รถคันนั้นหันมาบ่ได้เลยขาลอยเลยยันบ่ได้
บ่
ไปค้นเครื่องอันนั่งหลาลบไปลบมาไปลบมาเลยบัดสิมาพี่ปัดยันบ่ได้มันในขาลอย
ขี่รถไฟฟ้ามาซ้อนกันมาก็ได้
เปลี่ยนคันนี้มาบัดนี้
มันแล่นได้40 กิโล ไปกลับได้มาฮอดเรือนข่อยแล้วก็เสียบหั่นเด้ มองเสียบก็มี
ก็ให้มาอยู่เฮือนแม่นี่แหละมันจังบ่เสียค่าน้ำค่าไฟหลายหม่องนะมันเปลือง ไปอยู่หันผัดเสียค่าไฟแน่เสียค่าน้ำแน่
ให้เขาเนาะ
ให้เขา
โอ้ยเฮือนแม่มีก็มาอยู่เฮือนแม่พี่แล้วเนาะ
มาอยู่เฮือนเฮาซะดีกว่า
โอเค บัดนี้ก็มาเบิ่งเป็ดกันเลยจ้า กะน่าเป็นคนครัวเด้อพี่น้องเด้อ เป็ดแม่เฒ่าหมอน แม่เฒ่าเป็นคนเอามาสู่ลูกสู่เต้ากิน เพิ่นมาเพิ่นก็บ่ได้มาแต่โตเปล่า เอานั่นเอานี่มาสู่ลูกกินตลอด พัดแต่เขตอันมา ตุ้ยอยู่ได้เป็ดเรากันเนาะเฮ้ย
พอดี ปิ้งเนาะเฮ้ย
ปิ้งวะ ปิ้งทาบี ปิ้งเบิดนี่นะ
มื้อนี้อีแม่สิเฮ็ดหยัง
เลือดแปงให้พ่อกินลูก
เฮ็ดเลือดแปงบ่
อันนี้แม่สิปิ้ง
ตีนเป็ดบ่แม่
เป็ดแม่เฒ่าหมอน แม่เฒ่าหมอนเอามาสู่กิน
แม่เฒ่าหมอนเอา อันนี้ก็เป็ดแม่เฒ่าหมอนเด้อจ้า เป็นแม่เฒ่าหมอนก็เอาเป็ดลาวหำมาให้กินเด้อจ้า
มาสู่กิน สู่ลูกสู่หลานกิน
มากินนำกันนั่นแหละ
อันนี้ปิ้งเอาขามันนี่
เด้ แม่ อีหยังเหลืองๆ น่ะ
น้ำมัน
อ๋อ
น้ำมันเป็ดลูก
น้ำมันเป็ด น้ำมันมันก็หลายเนาะ เป็นหยาบๆ สงสัยกินหลายเป็ดตัวนี้ ซี้นมันก็ อีแม่คิดว่าเนื้อมันแน่น เนื้อเป็ดนี่แน่นอยู่บ่แม่
แน่นอยู่ลูก
แน่นอยู่
ปิ้ง
อันนี้ก็เป็นเนื้อเป็ดเด้อจ้า ที่อีแม่สับแล้ว
สับปิ้งอันนี้นะ เอามาปิ้งข้างใน
อีแม่สิปิ้งเป็ดติ
ปิ้งเป็ดนั่นแหละ
อ๋อ
เฮ้ย มีดเฮาตัวหนึ่งไปใส่
อีแม่ซอยแล้วดอก
ตัวนี้แหละ
เออ อีแม่ซอยเป็นตอนน้อยๆ เด้อจ้า
แม่เฒ่าน้อยว่ามีดเฮาบ่เข้าเฮ้ย
<laughs> เข้า เข้าอันนี้ มีดบ่เข้าอะ ไปซอยหยังมาจังบ่เข้า
ข่อยจนข่อยปาดว่าบ่เข้า
<laughs>
ตัวดวงบ่เข้าบ่เข้าแล้วเนาะ
น้อยอันนี้ล่ะ ก็ให้เราจับบ่บ่เข้าท้องของเราแล้ว
แมวก็ฮ้องแมวแมวอยู่ ตอนนี้อีแม็กเราก็มาซอยเนื้อเด้อจ้า ซอยเนื้อเป็ด
ได้เคยไปอยากนอนหรือบ่
อันนี้ สิ้นเป็ดอีแม่ก็ซอยแล้วแล้วเด้อจ้า
อืม
อีแม่เราก็ซอยผักหยังแม่
มันจะกูดปักเชิมลูก
ผักกูด แล้วก็ ปลาร้ามาซอยเด้อจ้า
ปลาร้าที่กำลังโมกหน้านอนไอ้คือผีกองก่อยอยู่ตอนนี้ค่ะ อืม
ฮะ เสร็จอีแม่ก็เด็ดผัก กูด
พูนถูกยืนถ่ายไกลๆนะลูก
โดย
เออจึงเห็นปลาร้านำ
<laughs> หน้าปลาร้าขาวจั๊วเลย
เออไอ้สั่นเลยเออบอกไปเลยมันตลกไปเลยเอ้ย
<laughs> เอ๊ะ
หน้าปลาร้าขาวจั๊วะเลย
แม่น ขาวกว่าอีแม่
คือซอยเนาะ
ซอยกัน
เอาเจ้าสิบ่ตำสิบ่ซอยนี่ค่ะ มันสิว่า
ตำ
เออก็ต้องได้ตำคือเก่า
ก็ต้องได้ตำปานนั้นอีแม่เว้าว่าบ่ได้ตำ
ตำอันนี้แม่สิเอือบเป็ดลูก
อ๋อ
แม่สิเอือบเป็ดปิ้ง อันนี้แม่ก็สิเฮ็ดเลือดแปลง
เลือดแปลง
ใบมะกรูดตำใส่น้ำอีก
ใบมะกรูดนี่ข้อยสิใส่ในเลือดแปลง
อันนี้แม่บอกว่าสิเฮ็ดเลือดแปลง
เก็บมาใส่ใหม่อีก
<laughs>
มักใส่กัน
อีแม่เราก็ทำการ
มีขิงพร้อมตำใส่น้ำกัน
เอาผักหยังบ่มาใส่ลืมชื่อ
ขิงก็ยังบ่
ก็ยังน้อยเดียวในขิงเฮ็ดแจ่วเมื่อวานนี่
บ่ใส่ก็ได้ บ่มี
ปลาร้าก็ทำการ ซอย
ซอยหัวนั่นแต่ก็พอ
ใส่หัวข่า
พอมันก็เอามาหลายซะเนาะ
เอาหยังมาหลาย
สองหัว มันไข่เฮาเด้เก็บมาเพิ่ม
หัวสิไข่
แต่บ่ได้ซื้อดอกหัวข่า
หัวข่า บ่แม่นหัวข่าหัวสิไข่ บัดนี้อีแม่ลาวก็ทำการขั่วเป็ดเด้อจ้า ขั่วให้มันสุกแม่นบ่แม่
แม่นแล้วลูก ขั่วใส่ใบมะกรูดมันจั่งหอม
ใส่ใบมะกรูดนำ บัดนี้
หัวสิงไคกระเทียม
บัดนี้ป้าหล้าลาวก็มาตำหัวสิงไคเด้อจ้า
หัวสิงไคกระเทียม
หัวสิงไคแล้วก็กระเทียม
แล้วก็รสดี
รสดี เอากินอีกแล้ว บัดนี้ก็อีแม่ลาวก็ขั่วเป็ดแล้วแหละเด้อจ้า ป้าหล้าลาวก็ตำแล้วแหละเด้อจ้า อันนี้ก็สิเอือบเป็ดเด้อจ้า อันนี้อีแม่ลาวก็ซอยผักหอมบั่วเด้อจ้า บัดนี้อีแม่ลาวก็สิใส่ผักหอมบั่วเด้อจ้า
โรยผักหอม
แล้วก็ผัก
ปลูกหน้า ไม่มีสีสัน
อีแม่ลาวก็โรยผักให้มันมีสีสันแล้วแหละเด้อจ้า มันจั่งบ่ได้มีแต่เป็ด อันนี้อีแม่ลาวก็สิผสมเลือดเด้อจ้า
น้ำต้มสุกเด้อจ้า
น้ำต้มสุกบ่ อีแม่ลาวก็ขลนให้เข้ากันเด้อจ้า
โอเค
บัดนี้อีแม่ลาวก็ทำการขลนเด้อจ้า
ให้ข่อยได้เนาะ บ่ได้ไปจังไทยข่อยได้อะสิ
เดี๋ยว
บัดนี้อีแม่ลาวก็สิเทเลือดลงไปเด้อจ้า
รอมันก้ามอัน
บัดนี้ก็ถ่าให้มันก้ามเด้อจ้า นี่อีแม่ลาวก็สิซอยหมากนาวเด้อจ้า
ลาบให้แม่เฒ่ามอนบัดนี้ มาพี้มาถ่ายพี้ลูก
บัดนี้ก็ลาบให้แม่เฒ่ามอนเด้อจ้า
มอนลาวบ่กินอันนั้น ลาวบ่กินเลือดแปลง
แม่น แม่ลาวก็บีบมะนาวใส่แล้วก็ตามด้วยข้าวคั่ว แล้วก็หมากเผ็ดป่นบ่แม่
หมากเผ็ดป่นให้ลูก
ต่อไปก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาบ่วงหนึ่ง แล้วก็ต่อไปก็ขลนเลย อันนี้ก็แล้วเลยเด้อจ้า ลาบเป็ดของแม่เฒ่ามอน สองอันนี้ก็แล้วเลยเด้อจ้า บัดนี้อีแม่ลาวก็สิมาเอือบเป็ดปิ้งเด้อจ้า ลาวก็ทำการเอาหัวสิงไคที่ป้าหล้าตำไว้จ้า แล้วก็ใส่
จิ้มดูปานนั้นก็ได้ลูก
ต่อไปอีแม่ลาวก็ทำการใส่แป้งนัวลงไปเด้อจ้า ใส่น้ำปลา ต่อไปก็คลุกเคล้าให้มันแบบอีแม่เรา
มันเข้ากันลูก
ให้มันเข้ากันเด้อจ้า อันนี้ก็อีแม่เตรียมไว้ใส่กินกับเลือดแปลงเด้อจ้า อีแม่เราก็ทำการซอยหมากนาวใส่นำเด้อจ้า อีแม่สิบีบใส่นำบ่
โอเค
ตอนกิน
สิเอาไปปิ้ง
อันนี้ก็เอือบแล้วเลยเด้อจ้า อีแม่เราก็สิเอาไปปิ้งเด้อจ้า
นี่ก็เตรียมปิ้งจ้า
เอาแล้วฉันยังปิ้งอยู่
ย่างก็เด้อพี่น้องเด้อ เหลืองๆ คลิปนี้อ้นก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้า แบตอ้นสิใกล้สิเบิดแล้ว ขอบคุณทุกไลค์ทุกเมนทุกคนเข้ามารับชม ช่องลุงนภาสาวเซโนจ้า บ๊ายบาย